ก็สวัสดีนะครับ ผมก็รอด สองพันยี่สิบห้า MGM SS แปด นะครับผม ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ กับ map คลิปอัปเดต Anime Fight นะครับผม ก็เป็นคลิปแรกนะครับ Anime Fight ของเรานะครับผมก็คือ วันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับผม อ่ะ สิ่งแรกนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาเลยนะครับผมก็คือ อีเวนต์นะครับ ก็จะมีอีเวนต์ Meteor สิบแปด นาทีนะครับผม แล้วก็อีเวนต์ Lucky หก ชั่วโมงนะครับ เจ็ด ชั่วโมงแหละ แล้วก็อีเวนต์ อี เอ็กซ์ พี อีก หก เจ็ด ชั่วโมงนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ โอ้โห level up รัวๆครับผม แล้วก็อัปเดตล็อกจะมี โอ้โห นี่นี่ทำไมอัปเดตน้อยจัง <laughs> อัปเดต New Update นะครับ November แปด ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า นะครับผม New World Pirate Island นะครับผม Haki System นะครับผมก็คือตู้ตู้ฮาคินะครับ แล้วก็ New Code Pirate นะครับผม แล้วก็ Bug Fix อัปเดตน้อยจังวะ <laughs> ไม่มีอัปเดตเหี้ยอะไรเลย อัปเดตแค่นี้นะ เอาจริงๆดิ เดี๋ยวนะไปดูใน Discord ก่อนว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้าง ทำไมมันอัปเดตเหงาๆอ่ะ จริงนะเนี่ย อัปเดตเหงาๆ อัปเดตเหงาก็เลยทีเดียว แล้วก็เราก็ไม่มีอะไรก็นั่นแหละ เราก็อยู่ในเกมแล้ว <laughs> อัปเดตน้อยจริงๆ อ่ะ เราก็มาดูที่ร้านค้านะครับผมก็ไม่มีของใหม่นะครับ เป็นร้านค้ามาเก่าหมดเลยนะครับผม แล้วก็ตัวละครผมก็กากมากนะครับผม ยังไม่เต็มที่นะครับ ตอนนี้แอดมินเขาก็ประกาศตลอดชั่วโมงนะครับผม เพราะมันไม่มีอะไรทำนะครับผม อัปอัปเดตโง่ๆนะครับผม แล้วก็ achievement น่าจะเพิ่มอันนี้มา อ่า ที่เพิ่มมาใหม่คืออันเดียวนะครับผม เพิ่มมาใหม่คือ Inventory ไอ วี นะครับผมก็คือห้าขั้นนะครับผม แล้วก็ achievement รางวัลประจำวันก็รับแล้ว แล้วก็มาดูในแมปอืมของล็อบบี้นะครับ ก็เป็นตู้นี้ตู้ตู้เก่านะครับผมก็แถมชาร์จนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรใหม่นะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นของเก่า แล้วก็อันนี้มีอะไรมาใหม่ไหม ดูซิดูตัวกรองซิตัวกรองไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่ม เราก็จะดูทุกจุดเลยนะครับ ดูแบบละเอียดนะครับ ดูแบบละเอียดไปเลยนะครับผมช่องเราละเอียดสุดๆนะครับผมละเอียดจนไม่มีเหี้ยอะไรทำนะครับผม <laughs> ละเอียดจนกากนะครับ ช่องเรา ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับล็อบบี้นะครับผมก็เหมือนเดิมทุกอย่างตุ๊บๆนะครับผม แล้วเราก็จะไปที่โลกหนึ่งนะครับผมมาดูกันว่าโลกหนึ่งมีอะไรเปลี่ยนไหมก็ ไม่มีอะไร เชนก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นแค่นั่นแหละเหมือนเดิมแหละ ไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็ไปที่ด่านสองนะครับผม <laughs> สรุปแม่งก็ไม่มีเหี้ยอะไรนะครับ อ่าด่านสองนะครับ ก็ดูคร่าวๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผม ไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็ไปด่านสามนะครับ ด่านสามด่านดาบพิฆาตอสูรนะครับผม ดาบไอ้อักพิฆาตอสูรเราก็จะมาดูกันว่าในแมปมีอะไรไหมมันก็ไม่มีอะไรและมันก็ไม่มีอะไรนะครับผม อ่ะแล้วเราก็จะซื้อด่านใหม่นะครับ Pirate Island นะครับ ใช้ทั้งหมด สี่สิบเก้า ล้านไอ้สุดทุย สี่สิบห้า ล้านบาทนะครับผม อ่ะ เราก็ซื้อเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็วาร์ป วาร์ปสิเว้ย เออ แล้วเราก็จะเดินเรื่อยๆนะครับ เดินเรื่อยๆเอื่อยๆเปื่อยๆนะครับผมก็ อ่า เดินเสร็จแล้วเราก็จะมาติดตรงบ้านตรงนี้นะครับ ไม่รู้ติดทำบ้าอะไรนะครับผม ไร้สาระ <laughs> น้องๆบอกไร้สาระ อ่ะเราก็ทำ quest ไปนะครับ นี่ก็คือ quest ทั้งหมดนะครับผมก็คือ defeat สามสิบ อ่า ตีอาคาลูฟี่สามสิบตัวฆ่าเอเนลสายี่สิบตัว ฆ่าแบ็คไอ้ก็คือหนวดดำนะครับผมสิบห้าตัว ใช่ป่ะ อันนี้คือหนวดดำมะ แล้วก็เอ่อคาตาคุริอีกสิบตัว แล้วก็ไคโด ก็คีเดคีโดอะไรเนี่ย ไคโดแหละห้าตัวนะครับผม ก็รับไปเลยนะครับผมปวดขี้ ดอท คอม นะครับผม <laughs> สนับสนุนโดยปวดขี้ ดอท คอม นะครับ <laughs> ช่องสนับสนุนเอี้ยมากนะครับ <laughs> ช่องเราก็ปวดขี้ ดอท คอม กันเลยนะครับผม แล้วเราก็จะมาเดินตามแมปนะครับ เราก็จะมาดูอะไรว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ อันนี้ เป็นฮาคินะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบอสนะครับ ต้องรอบอสนะครับ เหมือนรอบอสนะครับ ก็รอบอสนั่นแหละครับ ก็คือไม่มีอะไรแล้วมันก็ไม่มีอะไร แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผม <laughs> ลูกพูดเพื่ออะไรวะ เนี่ยคือเอเนลนะครับผม ไม่ใช่ด็อกเตอร์คิดดิ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์คิด ในนี้ บ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหทำซะใหญ่แต่ไม่มีเชี่ยอะไรยืนเลย บ้า เสียทรัพยากรชัดๆ แล้วมึงตกน้ำเพื่ออะไรวะห่วย <laughs> อ่านะครับผมก็ในแมปนะครับผมผมก็บอกเลยว่า เอ่อมันไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็ไม่มีอะไร มีมีนี่นะครับโอ้โห เราแบบไอ้นี่มากนะครับ สนับสนุนนะครับผม อ่า ท่าเรือนะครับ แต่ไม่มีเรือจอดนะครับ <laughs> อนาคตนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ แล้วมึง ว้าว กูกำลังรอเรืออยู่แล้วมึงก็ มาอัปเดตบ้าบอคอแตกในคลิปกูเนี่ยนะว่าดอ <laughs> แล้วเราก็เดินไปต่อนะครับผม ก็มันไม่มีอะไรนะครับผมเราแค่ไปยืนไปยืนโง่ๆนะครับ รอเรือนะครับผมรอพี่รอพี่มาก รอพี่มากนะครับผมก็คือ let's do the event อีเวนต์หายหมด ไอเชี่ยมึงลงผิด กูว่านะ <laughs> อีเวนต์หายหมดก็แปลว่ามันลงผิดเจ็ดชั่วโมง มันไม่ใช่เจ็ดชั่วโมงไอ้ย่า แอดมินกระดอ อ่ะ นี่นะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ ในนี้นะครับ ก็คือไม่มีอะไรนะครับ ผมก็คือ เดี๋ยวเรามาดู code นะครับ ผม code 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 แล้วก็ code code อยู่ไหนวะ อ่ะเดี๋ยวเราใส่ code ก่อนแล้วกันนะทุกคน อ่ะ code มี P I R A T E S P I R A T E S ใช่ไหม P P มีตัวอะไรบ้างวะ ลืมแล้ว <laughs> ฉันดูแป๊บเดียวลืมเลย P I R T E S ใช่ไหม ใช่หรอ เออเออ นี่ไงอีเวนต์ อีเวนต์อ๋อสามสิบนาที อะไรวะ ลืมแล้ว เดี๋ยวกูลืมเฉยเลย P I R A E T E S อ๋อ P ลืมแล้ว P I R A T E S yes ก็เหมือนเดิมนะครับ ได้น้ำยาอย่างละขวดนะครับ แล้วก็ได้ที่เกตอีกหนึ่งนะครับไอ้อีกเจ็ดสิบนะครับผม จัดไป อ่าเรามาหานี่ดีกว่าตัวรักอีเวนต์ เฮ้ย เราต้องไปอยู่เซิร์ฟปกติ เอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปอยู่เซิร์ฟรวม เดี๋ยวเอ้ยไปช่วย เดี๋ยวเราต้องไปอยู่เซิร์ฟวีเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอย้ายไปอยู่เซิร์ฟวีก่อนนะทุกคน ตอนอัปเดตมาแม่งเข้าไม่ได้เฉยเลย อ่ะเราเข้ามาในอ่ะอ่ะอ่ะเราไม่มี ใช่ด้วยอีเวนต์ไม่มีอะ อะไรอะสิบเอ็ดนาที เฮ้ยอีเวนต์ไม่มีทำไงดีอะทุกคน ไหนมันคืออะไรวะ มันคืออะไรอะไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีเวนต์ตัวเนี้ย มันซื้อตรงไหนอะอีเวนต์ตัวเนี้ย นี่เหรอมันซื้อนี่เหรอ อ๋อเออว่ะ เราไม่ต้องซื้อที่ร้านค้า อ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคน ก็คือเรามากดตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาตรงบ้านแดงนะครับผมแล้วก็เราก็กดตรง ไอ้ตัวนี้นะครับผม อ่าเราก็กดเข้าไปเราก็จะมีราคาโอ้โหแพงว่ะโอ้โหแต่ละอย่างโอ้โหโคตรแพงเลยนี่กูมีเซล แล้วมึงมีแค่เนี้ยโอ้ยแค่อย่างแรกมันก็ใช้ตั้งห้าร้อยเก้าสิบเก้าไอเวน เฮ้ยโอ้โหแต่ละอย่างโอ้โห ไอ้ไอ้แล้วไอ้ที่เปิดสามตัวมันไม่มีเออนี่ไงโอ้โหสามพันสามพันสี่โอ้กูใช้ต้องกูกูต้องใช้กี่วันวะเนี่ยโอ้โห ไอ้อะไรอะสแปม วาย วาย for คูณสอง damage เจ็ดชั่วโมงไหนล่ะไอเวน ไม่มี ไอแอดมินกันหลัว กระตัวรั่วรั่วแล้วเดี๋ยวนะมึงใช้ตั้งห้าร้อยเหลียว เกินแพงมาก นี่เราต้องอัปเดตไอ้เราต้อง เอ เอฟ เค กี่วันวันเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยสองสามอย่างเนี้ยเราต้อง เอ เอฟ เค กี่วันกันเนี่ย โอ้แล้วแม่งก็รับที่ไหนไม่ได้ด้วยนะเว้ย โอ้ย ฮัลโหล โอเคนะคะ เฮ้ยท้อจิตท้อใจกระมังตั้งเดไอคิวก็โอเคเกเรก็ไม่ใช่ มันนั่นแหละครับผมก็คือ มันไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็คือ อัปเดตนี้ ก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ทำ quest นะครับ อ่าใครไม่อยากทำ quest ก็ทำ quest ได้นะครับเพราะมันจะได้ที่ขี่มานะครับผม ก็คือตอนนี้ผมตันแล้วนะครับผมก็ที่ขี่สามอย่างก็ได้มาแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม อัปเดตไปเปื่อยๆเรื่อยๆ ก็คือ ลงดันลง raid ลง tower แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ลงดันลง raid tower แล้วก็ฟาร์มแล้วก็ลงดันลง raid แล้วก็ tower จบ ไม่มีอะไรและมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรจริงๆจบสวัสดีครับ